กองทุนน้ำปานะเส้นทางมหาเปรียญ ว.วุฒิไกร ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะ ช่วงบรรยากาศการผ่อนอิริยาบถ หรือช่วงการดูหนังสือตามลำดับดังต่อไปนี้ คุณสรัญญา เพิ่มวารี 1,000 บาท คุณนันทพัฒน์ คาก้า 500 บาท คุณเรวัต โพธิพันธ์ 500 บาท พระมหากรวิสิทธิ์ เปรียญธรรม 9 ประโยค 2,000 บาท คุณศศพร ขันธเนตร 1,000 บาท และคุณจรุงใจ เกียงบุรพา 1,500 บาท ประจำทุกวันศุกร์ ตลอดจนถึงสายทานคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ที่สมทบทุนเข้ากองทุนน้ำปานะกับเส้นทางมหาเปรียญ ขอทุกท่านจงรับพรจากคณะสงฆ์เป็นภาษาบาลีสืบต่อไป ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพ คณะสงฆ์ 30 รูปก็จะให้พรโยมเป็นภาษาบาลีโดยพร้อมเพรียงกัน สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวรมติกขันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ กับช่วงบรรยากาศในโครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง ชั้นเปรียญธรรม 9 ประโยค ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย รับการอุปถัมภ์จากท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดม หรือพระอาจารย์ ว.วชิรเมธี ในเรื่องของสถานที่พัก ภัตตาหารเช้าเพล และน้ำปานะ ตลอดจนถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ เป็นต้น ระหว่างวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 จนไปถึงวันที่ 24 มกราคม 2567 ที่จะเข้าสอบบาลีสนามหลวงประจำปี 2567 ขออนุโมทนามา ณ โอกาสนี้ เจริญพร